เรามาดูตลาด Affiliate ที่น่าสนใจอีกตลาดนะครับ ชื่อว่า Clickbetter ครับ ครับอย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ พี่น้องจะได้รับฟังรับชมข่าวสารนะครับ ได้อย่างทันเวลาครับ ครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผม Pitak AI หรือโค้ชต้นนะครับ วันนี้เราจะมา ให้รายละเอียดเกี่ยวกับ Clickbetter นะครับว่า เว็บนี้นะครับเป็นศูนย์รวมตลาด Affiliate นะครับมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ในเว็บไซต์เลยนะครับ Clickbetter นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมนะครับรายละเอียดของสินค้านะครับ ลักษณะคล้ายๆกับของ ClickBank นะครับ โดยที่มีสินค้าเกี่ยวกับ Art Entertainment นะครับ Home Garden Self Help Software นะครับ และยังมีตัว e-business e-marketing Gaming Health Fitness นะครับ แล้วก็เรื่องภาษานะครับ เกี่ยวกับ Green Product ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็ ครบเครื่องตัวหนึ่งนะครับ ในการที่จะเข้าไปโปรโมทสินค้าบริการต่างๆนะครับใน Clickbetter นะครับพี่น้องสามารถที่จะ Register นะครับ สมัครนะครับ Register ตรงนี้นะครับ เข้าไป สมัครเป็นสมาชิกนะครับ เข้ากับ Clickbetter แล้วก็สามารถที่จะทำการโปรโมทนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในแดชบอร์ดนะครับ ให้พี่น้อง ดูรายละเอียดนะครับ ภาพรวมว่าเราสามารถเข้าไปโปรโมทสินค้าในนี้ได้ยังไงนะครับ ครับหลังจากที่ผมสมัครแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นแดชบอร์ดของเรานะครับ โดยที่เขาจะแสดง Marketplace ที่เราเลือกเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก ในส่วนต่างๆนะครับ ว่าเราจะเข้าไปโปรโมทสินค้าตรงไหนยังไงนะครับ แล้วก็เข้ามาดูนะครับว่า เราถูกใจที่จะโปรโมทสินค้าไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องก็เข้ามาที่ Product นะครับ สมมุติผมมาที่ Cash Formula นะครับ ในการที่จะสูตรในการสร้างเงินออกมานะครับ ผมโปรโมทตัวสินค้าตัวนี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะแสดงแสดงขึ้นมาให้เห็นว่า ตัว affiliate link ของเรานะครับ เป็นอะไรตรงนี้คือ affiliate link ของเรานะครับ พี่น้องก็ copy link ตรงนี้นะครับ copy link ตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปสร้างระบบ sale funnel ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อกับสินค้าตัวนี้นะครับ ในการที่ดึงดูด traffic เข้ามาในใน การสร้างผลลัพธ์ในการ convert ให้ผู้คนเข้ามาซื้อ product สินค้าตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูตัวเว็บไซต์นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาดูตรงเว็บไซต์ว่ารายละเอียดเขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ครับตรงนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำเงินเห็นไหมครับว่าทำเงิน ออนไลน์นะครับ มีวิธีการยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำเป็นขั้นเป็นตอนยังไงในการที่จะสร้างเงินเม็ดเงินเข้ามานะครับ ใน vendor รายนี้นะครับเขาเคลมว่าเขาสามารถสร้าง ห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อวันนะครับได้เลยนะครับ แล้วก็เขามีเทคนิคเขามีกลยุทธ์ในการที่จะสร้างเม็ดเงินขึ้นมานะครับทีนี้ตรงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะโปรโมทสินค้าตัวนี้นะครับ เราก็ดึง traffic เข้ามาในตัวลิงก์ของเราเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับ เมื่อพี่น้อง เอ่อ ส่งลิงก์ตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็มี ลูกค้าคลิกเข้ามาเพื่อจะซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ พี่น้องจะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจากราคานะครับ ราคาของสินค้าตัวนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับพี่น้องก็ได้ต่อหนึ่งการขายได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คราวนี้ตัวสรุป dashboard นะครับก็จะแสดงผลออกมาว่าเม็ดเงินเราวิ่งเข้ามาได้เท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าสินค้า บริการในนี้นะครับค่อนข้างเยอะหลากหลายนะครับ แล้วก็สร้าง ระบบ sale funnel แต่ละ Product เข้ามาเลยนะครับและเทคนิควิธีการในการที่จะสร้างดึง traffic เข้ามามันจะเข้ามาแต่ละราย cat product แยกกันนะครับ แยกกันไม่รวมกันนะครับ กระบวนการในการที่จะสร้าง upsell ขึ้นมาหรือ downsell นะครับ กระบวนการข้างในนะครับขึ้นอยู่กับ content ของแต่ละ ราย vendor นะครับ เรา content ตัวนั้นนะครับของ vendor รายนั้นนะครับ แล้วก็เอาตัวรายละเอียด สินค้า ที่เขาเตรียมให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ ตัว content หรือวิดีโอนะครับนำมาผสมผสานทำเป็นตัว sale funnel ขึ้นมานะครับทำเป็น sale funnel ขึ้นมาในลักษณะที่อาจจะใกล้เคียง กับของเขาก็ได้นะครับ และดึงดูด traffic เข้ามานะครับ ในส่วนที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยครับเขาต้องวิเคราะห์ตลาดอย่างดีระดับหนึ่งแล้วนะครับ ในการที่จะ launch ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะ shortcut ตรงไปตรงนั้นเลยว่า content อะไรล่ะ ที่ทำให้ Product สินค้าตัวนี้ขายได้ วิดีโออะไรล่ะ ที่ทำให้ Product สินค้าตัวนี้ขายได้ เพื่อที่จะ convert เป็นเม็ดเงินผ่านลิงก์ของเราเห็นไหมครับ ถ้าพี่น้องมีระบบตัว sale funnel ในการที่จะสร้างมันจะง่ายมาก แต่ถ้าไม่มีโอ้โหซับซ้อนมากนะครับ ในการที่จะเอาลิงก์ เปล่าๆเนี่ยครับไปโพสต์ซึ่งไปโพสต์ใน Google หรือ ในในที่อื่นนะครับ มันจะมีปัญหาอาจจะมีการแบนตัวลิงก์นั้นขึ้นได้นะครับ แล้วเราต้อง ปรับลิงก์นั้นนะครับในในในกรณีที่เป็นลิงก์ยาวๆอย่างนี้นะครับ เราจะ short มันให้เป็นลิงก์ที่สั้นๆนะครับ แล้วก็เข้าไป ฝังอยู่ในตัวตัวตัวปุ่มกดหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ตรงจุดนั้นมีกระบวนการในการที่จะทำใน sale funnel อยู่แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ตัว Clickbetter นะครับ concept คล้ายๆกับ ClickBank นะครับ และยังมีอีกเยอะมากมาย เดี๋ยวผมจะทยอยให้พี่น้องได้เห็นภาพกว้างนะครับ Affiliate ตลาดใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็หากพี่น้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็รู้โน้ตฮาวที่จะเข้าไปทำเงินยังไงเนี่ยสนุกมากนะครับ และหลังจากนี้นะครับพี่น้องจะ ถ้าเข้าไปศึกษาแล้วก็จะรู้กระบวนการของมัน และก็จับเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ผู้ใดนะครับที่คนไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาที่ ไลน์ แอด Pitak AI พิมพ์ IM เดี๋ยวเราจะ set up ระบบกันว่าทำยังไงไปเชื่อมต่อ ClickBank ไปเชื่อมต่อ Clickbetter นะครับ หรืออตัว Product อื่น ๆ ที่อยู่ในตลาด Affiliate นะครับทำยังไง ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ หัวใจมันก็คือระบบ System ที่เราจะไป plug in กับทุกรายสินค้านะครับ แล้วก็เข้าไป รายละเอียดนะครับ หากต้องการที่จะฝึกนะครับสี่วัน ในการที่เห็นภาพรวมนะครับว่า กระบวนการ affiliate นะครับทำยังไงก็เข้าไปที่คลิกลิงก์ข้างล่างนะครับ อบรมฟรี สี่ วันนะครับ วันนี้ผม Pitak AI หรือโค้ชต้นนะครับ ต้องขอกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ